ก่อนย้ายมาที่นี่ก็อยู่ที่เทพา
อ๋ออยู่เทพาครับ
รับผิดชอบอยู่ที่เทพา
อืม
ครับ แล้วก็มาช่วย
อืม
ผู้การหมู
อ่าครับ
ท่านผู้การธีรวัฒน์
อืม
อืม
แล้วก็ได้อยู่ต่อครับ
อืม
อยู่ต่อ
อืม
อืม
ก็เป็นทหารใส่ชุดพรางครับ
อืม
ชุดเขียวเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ายนี้จะอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
อืม
ครับ
อืม
คือเดิมเป็นคนหาดใหญ่แต่ว่าพอไปเรียนแล้ว เรียนคะแนน สู้เขาไม่ค่อยได้
อ๋อ
ก็เลยได้เลือกลงที่สุราษฎร์
อืม
กะว่าจะเลือกลงที่หาดใหญ่
อ๋อ
แต่เผอิญว่าช่วงนั้นก็คือหาดใหญ่ไม่เปิด
อ๋อ
เปิดรับที่บรรจุที่ปัตตานีกับยะลา
อืม
อืม
ครับ ก็เลยลงที่สุราษฎร์
ครับ ครับ เออ ก็จริงๆแล้ววันนี้ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมได้รวม
ย้ายมาไหนครับ
ครับ
กับคณะกรรมการประชุมที่บ้านว่า
ครับ
วันจะลงพื้นที่มาเยี่ยมหน่วยงานราชการในหมู่หนึ่ง
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้ประเดิมกับผู้ช่วยปกครอง
อ่า
ก็มา พบปะเยี่ยม เพราะว่าผมก็ เป็นป้ายแดงนะ
ไปเลยครับ
<laughs> ป้ายแดงเพิ่งรับสองอาทิตย์เองครับ
ครับ
ก็จำเป็นต้องมาทำความรู้จัก คือในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นพวกเรานะ
ครับ
ก็เลยต้องมาทำความรู้จักกับลูกบ้าน ไม่ว่าลูกบ้านนั้นจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามก็ต้อง
ครับ
จำเป็นครับ
ครับ
ก็ ต้องถือโอกาสมาเยี่ยมผู้กองด้วย
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ก็เมื่อ สักอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ร่วมคุยกับพี่ชายนายกนะว่า จะหาโอกาสมาเยี่ยมผู้กองมาให้ได้
ครับครับ
ก็เลยถือโอกาสวันนี้
ครับครับ
ครับ
ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ก็ยังไงก็ผมกับผู้ช่วยต้องฝากเนื้อฝากตัวให้กับผู้กอง
ครับครับเช่นกันครับ
อ่า
ก็ ในส่วนของผมก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ
อ่า ขอบคุณมากครับครับผมครับ
ผู้ใหญ่นะครับที่รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ดูตรงยอ
อืม
พร้อมกับทั้ง ทีมงานทีม
ครับ
ท่านผู้ช่วยทุกท่านครับ ก็มีความยินดีแล้วก็พร้อมที่จะ
ครับ อืม
ปฏิบัติงานร่วมกัน
อ่า
นะครับ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่ามีอะไรเราก็
เช่นกันเช่นกัน อ่าครับผม
เป็นเขาเรียกว่าหน่วยงานราชการด้วยกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ต้องช่วยกันประสานงานกันจับมือกันในการ
ครับผมครับครับ
บูรณาการ การทำงาน
อืม
ในการดูแลในเรื่องของ
อืม
ความเรียบร้อยในหมู่บ้านเรานะครับ
อ่า ต้องครับถูกต้อง
ครับ ก็ต้องประสานงานกันอยู่แล้วยังไง
<laughs>
เราก็ต้องจับมือกันให้แน่นครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ
เขาเรียกว่าถ้าพูดในภาษาการศึกษาก็คือลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้อง ช่วยช่วยกันพาย
ครับ
ช่วยกันพายแต่ภายในครั้งนี้ก็คือเราต้องช่วยความร่วมมืออย่างสูงเลย
ครับ
อ่า คือถ้าลำพังจริงๆแล้ว ลำพังผมนะก็คือ งานไม่เกิดไม่สำเร็จ
ครับ
นอกเหนือต้องให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นหน่วยรัฐหน่วยเอกชนก็คือต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันอ่า
ใช่ครับ ก็อย่างที่เคยกล่าวไว้หลายๆที่ครับว่า
อืม
บ้านของเราเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ เป็นหน้าที่ของพ่อบ้านคนเดียวที่ดูแลได้
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้อง
ต้องเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่อยู่ในบ้านของท่านช่วยดูแลกัน
อ่าถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง คือผมมีความเชื่อถือ คือเชื่อมั่นในตัวเองว่าหลักบริหารเนี่ยจำเป็นจะต้องหลายส่วนต้องให้ความร่วมมือ
ใช่ครับ
อย่างเช่นว่าผมจะต้องพึ่งอบต
ครับ
พึ่งอิหม่ามฝ่ายศาสนา
ครับ
เพราะว่าเป็นเครื่องยืดหยุ่นของจิตใจของประชาชน คือคิดอย่างเดียวว่ากระบวนการนี่สุดท้ายผมก็เป็นผลผลิตของประชาชน
ครับ
ดังนั้นในเมื่อประชาชนให้ผลผลิตผมต้องฝากความหวังกับผมผมต้อง อะไรสร้างฝันให้เขาเป็นจริง
ครับ
ไม่เป็นจริงก็อย่างน้อยให้เกิดประกายก็พอละ
ครับ
สิ่งที่ตามมาว่าจะทำยังไงให้เกิดกระบวนการนั้นก็คือต้องพึ่งผู้กองละ
ครับ
ในหน่วยของป้องกันและปราบปราม อย่างเช่นในเรื่องของ บริหารก็คือต้อง ขอความร่วมมือจาก อบต
ครับ
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นทางผู้กองหรืออบตคือผมเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้านก็คือจำเป็นจะต้องเป็นสะพานเชื่อม
ครับ
ในเมื่อประชาชนเรียง ร้องทุกข์ผมก็จำเป็นจะต้อง บอกผู้กองผ่านผู้กองสารต่อถูกต้องครับอืม
สานต่อสานต่อครับ เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อนั่นคือหน้าที่ ทำเท่าที่ทำได้นะ
ครับ เราทำเขาเรียกว่าทำดีที่สุด
อืม ทำดีที่สุดครับ
ทำดีที่สุด
ใน100คนนี่จะให้ชาวบ้านชอบผมหมดเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
ก็มีบางส่วนที่ ชอบมีบางส่วนที่ไม่ค่อยชอบก็จะมีแต่ก็ไม่เป็นไร
ที่ตอนนี้ยังมาอยู่ไหม
ถือว่านั่นคือหน้าที่หลักของเราต้อง
แต่ว่ามา
บริการให้ประชาชน
ครับ
น่าจะสักรอบอยู่นะ
อย่างน้อยผมเมื่อก่อนเคยคิดแบบเนี้ยครับ
รอบนี้เร็วนะพูดถึงนะ
<laughs> นะฮะ
เร็วเร็วปุ๊บปุ๊บไป
มันถ้าเราคิดแบบเนี้ยเราพยายามทุ่มเท
อืม อืม
ที่จะให้คนทั้ง100คนเนี่ยมาชอบเรา
น้ำเยอะปีนี้
อืม
มันกลายเป็นว่า
ใช่
มันเสียความเป็นตัวเองไป
อืมถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีความเป็นตัวเองไปเนี่ยแล้วเนี่ยเราทำไปเนี่ย
ถูกต้อง อืม
เรารู้ตัวเองว่าเราทำสุดแล้ว
อืมครับ
ดีที่สุดแล้วเนี่ยอย่างน้อยมีคนชอบเราแค่คนเดียวก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จแล้ว
อ่าก็สุดละใช่ใช่
ครับ เราต้องให้กำลังใจตัวเราเองไม่งั้นแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่มาบั่นทอนเราไป
อืม อืมถูกต้องถูกต้องครับ
และมันจะทำให้กำลังกายกำลังใจในการทำงานมันจะด้อยลง
ถูกต้อง <laughs> มันจะด้อยไป
ครับ
คิดซะว่าอีก9 คนนี้เราค่อยๆ
ใช่
ซ่อมแซม
ใช่ครับ
ก็คิดว่า อันนี้ขออนุญาตนะผู้กองนะ ผมเติบโตในสายการศึกษา ผมอยู่เป็นครูครูบาอาจารย์ก็ประมาณ18 ปี
8 ปี
ครับ18ครับ
18 ปี
ครับ18 ปี ก็คิดอย่างเดียวว่าพอถึงบรรลุนิตินะ
ครับ
บรรลุนิติทางการศึกษาปั๊บ เข้ามาในความคิดว่าสักวันนี่ เราจะต้องเป็นผู้บริหารของหมู่บ้านให้ได้
อาครับ
ทำไมถามว่าเหตุผลสำคัญที่สุดที่คิดอย่างนี้ก็คือต้องการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ก็มี หลายคนนะก็มีหลายคนไปพูดในฐานะที่ผมเป็นครูนะไปพูดว่าปัญหาเป็นอย่างนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็เลยเกิดประกายคิดว่า ถ้าเราทิ้ง การศึกษามาอยู่ใน การเมืองท้องที่นี่จะเป็นอย่างไรก็เลยถาม หนึ่งในนั้นก็คือพี่ชายถามพี่ชายว่า
ครับ
ตอนแรกนี่พี่ชาย ไม่สนับสนุนเนื่องจากว่ากลัวในสิ่งที่เรากลัวแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเรื่องผู้ใหญ่บ้านนี่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โต
ครับ ครับ
ถ้าพูดภาษาการศึกษานะหัวหน้านะเขาเรียกว่าเป็นถังขยะให้กับชาวบ้าน <laughs> คือหมายถึงว่าไม่พาผลประโยชน์ผลผลิตให้กับผู้ใหญ่เลยเอาแต่ปัญหา
อา ครับ
ซึ่งเราคิดว่าปัญหาเหล่านั้น คือสามารถที่จะพัฒนาเราให้เติบโตไปเรื่อยๆก็เลยว่าคุยไปคุยไปคุยมากับพี่ชาย ในระหว่างนั้นก็มีชาวบ้าน ไปขอร้องให้ผมลง ก็ ถ้าผมลงผมลงได้
ครับ
แต่มีข้อแม้ข้อเดียวก็คือชาวบ้านต้องให้ความร่วมมือกับผม
ครับ
เพราะว่าผมต้องพึ่งชาวบ้าน
ครับ
ถ้าชาวบ้านให้ผมเป็นผู้ใหญ่พอเป็นผู้ใหญ่ได้ปั๊บชาวบ้านทิ้งผมไว้ข้างหลังก็
อา
เหนื่อย
ครับเราก็จะเหนื่อย
ใช่
เดียว
ก็เลยเกิดว่าก็ ลองลงครับ
ครับ
แต่การทดลองในครั้งนี้นี่ มันเป็นการทดลองที่มหาศาล เพราะว่าเล่นกับใจคนนี่ค่อนข้างจะยาก
ครับ
ก็ผมก็เลยถือคติว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเรามาใส่ใจเขา
ผมเชื่อว่าลูกบ้านก็คงจะ มองเห็นในเรื่อง วิสัยทัศน์ในแต่ละท่านว่าเป็นยังไงเพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านเราอยู่แล้ว
อ่าครับ
เราก็จะรู้จักมักคุ้นว่าท่านนี้เป็นยังไงท่านนี้เป็นยังไง ก็ สิ่งที่เป็นที่ประจักษ์ก็คือตัวผลผลิตที่ชาวบ้านที่ได้เลือกมาว่า
อืม อืม อืม
ได้ตกลงใจแล้วว่าเราต้องการ
อืม
คนที่มีวิสัยทัศน์แบบนี้ที่มาจะแก้ปัญหาให้กับบ้านเราแบบนี้
อืม
มันเหมือนกับเปรียบเป็นข้อเปรียบเทียบอะไรถ้า
อืม
นั่นนะครับ
ก็หวังเป็นอย่างสูงอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่สโลแกนผมได้ที่นำบัตรผมหาใช่ไหม
ครับ
คือร่วมคิดร่วมมือร่วมพัฒนา
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการที่สุด
ครับ
ไม่ใช่ว่า คือผมจะมาแก้ไขไม่ใช่ตรงนั้นคือหมายความว่าทุกอย่างก่อนที่ผมจะอยู่นั้นมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมมาเติมแต่งในสิ่งที่ยังขาดหายไปเท่านั้นเอง
ครับ เติมเต็มเติมเต็ม
เติมเต็มครับ
ครับเติมสิ่งที่ขาดหายไป
อ่าใช่ บางครั้งปัญหาตรงนี้ผมมองไม่เห็นชาวบ้านก็จะเป็นกระจกสะท้อนเงาให้ผม
อาครับ
ก็อย่างเช่นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ก็เช่นกัน ผมทำอะไรบางอย่างก็แก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องมาปรึกษากับเจ้าหน้าที่
ครับ
ว่าควรทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ให้เกิดกระบวนการอะไรที่ว่า ให้เกิดวินัย
ครับ
ให้กับในการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน
บ้าน น้ำท่วม
อ่า
ก็
ในบ้าน
ท้ายที่สุดแล้วก็คือจุดประสงค์และก็เป้าหมาย
อืม ครับ
คือที่เดียวกัน
ไม่เข้า
อ่าใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องครับผู้กอง
ก็คือ
อ่า
พัฒนาแล้วก็
อ่าพัฒนาถูกต้อง
นำหมู่บ้านไปให้สู่ถึงเป้าหมายที่เราตั้ง
อ่า เมื่อโทษนะเมื่อสักครู่นี้
ไว้
ทางชกตผมก็ได้กล่าวอย่างนั้น คือทุกหน่วยงานไม่ว่าเอกชนหรือรัฐบาลมีกระบวนการต่างๆมากมายแต่เป้าหมายคือเป้าเดียวก็คือต้องการพัฒนาหมู่บ้านยกระดับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานแต่เป้าหมายเดียวกัน
ถูกต้องถูกต้องครับ เป้าหมายเดียวกันนะ
แต่วิถีทางวิถีที่จะไปเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
อ่า อ่า คือนี่เนี่ยผมเปรียบเทียบว่า ขอโทษนะ คือต้องการเปรียบเทียบว่าการดำเนินชีวิตของคนเราการบริหารงานเนี่ย มันก็เหมือนกับใยแมงมุม ไปได้หลายแขนง
ครับ
แต่เป้าหมายคือเป้าหมายอย่างเดียว
ครับ
นั่นคืออย่างที่ผู้กองได้กล่าวไว้เมื่อกี้
ครับ
คิดอยู่เสมอว่ากรุงโรมนี่ เขาสร้างระยะเวลานาน
ใช่ครับ
กว่าจะเสร็จ ก็เช่นเดียวกันการบริหาร
ท่าน น่ากี่เสียงแล้วนะผม
อันนี้ไม่ทราบว่าผู้กองเห็นกับผมหรือว่าต่างกันไม่รู้ไม่ทราบนะ การบริหารที่ยากที่สุดคือบริหารคน
ถูกครับ
โอ้บริหารคนนี่ยากต้องใช้เวลา
เหมือนของผมเนี่ยเขาเรียกว่าการสิ่งที่
ฮะ
ทั้งหมดมี
บั่นทอนจิตใจ
อืม
จุดเลือกเท่าไหร่ครับ
ผู้บังคับบัญชาก็คือกำลังพลนี่แหละครับ
ดู
อืมถูกต้องครับ
มา กี่เปอร์เซ็นต์
ยาก
<laughs> ยากยากจริงๆครับ
ยาก
แต่ยากยังไงก็ต้องสู้
เยอะ
สู้เพื่อ
ใช่ใช่ครับ
ใช้สิทธิ์พันกว่า
<laughs> ลูกน้องที่อยู่ข้างหลังครับ
ครับ
1,400
อ่า
มาใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้
เราผม
ประมาณ 900
900
ยกตัวอย่างผมเปรียบตัวเองเสมือนว่า
เพราะว่าส่วนมากก็
อืม
ออกไปข้างนอกนะ
หลายๆที่เนี่ย
ทำงานอย่างนี้
ครับ
เราเปิดโต๊ะประชุมกันเนี่ย
อ่า
บางที่ก็ปัญหาก็ยังวนอยู่ในโต๊ะ
อืมครับใช่ใช่ใช่
โดยกระทั่งที่มีคนที่นั่งหัวโต๊ะแต่ปัญหาก็ยังวนอยู่ในโต๊ะ
อืมอืม อืม
ฉะนั้นแล้วในเมื่อเรามานั่งอยู่ที่หัวโต๊ะแล้ว
อ่า
เมื่อเปิดประชุมแล้วเมื่อมีปัญหาแล้วปัญหาในโต๊ะนี้ก็ต้องออกไปหมดไป
อืม ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นก็จะต้องไม่ต้องมีคนนั่งหัวโต๊ะก็ได้
อ่า อ่า
ครับแต่ก็ องค์กรทุกส่วนทุกภาคส่วนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยเมื่อเรารู้จักกันแล้ว ไม่ใช่เพียงเฉพาะว่ามารู้จักกันแค่ไว้คุยกันเฉยๆ
อืม อืม อืม
แต่รู้จักกันแล้วต้องไว้กันพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยาม
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
ทุกข์ก็ทุกข์
อืม
ในยามสุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ช่วยเหลือกัน
อืมอืมใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
นั่นคือสิ่งที่เราหลังจากที่เรารู้จักกันแล้วครับและผมเชื่อมั่นเสมอว่าเป็นอย่างนั้นครับ
อ่าอ่า เช่นเดียวกันครับอ่า
ครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ กับผมก็ไม่ต้องเกรงใจมีอะไรก็กิ้งก้างได้ตลอดครับครับบอกได้เลยครับ
อืมครับครับผมครับผมครับผม